ตื่นตอนเช้าให้อธิษฐานกันก่อน ให้พระเจ้าประทาน
แม่สาย kids อธิษฐาน
สุภาษิตบทที่ 7 ข้อที่ 1 บุตรชายของเราเอ๋ย จงรักษาถ้อยคำของเรา จงสะสมบัญญัติของเราไว้กับเจ้า ข้าแต่พระบิดาเจ้า ลูกทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงรักทรงห่วงใย และคอยตักเตือนลูกทั้งหลายด้วยพระคำของพระองค์ในทุกๆวัน ขอให้ลูกๆนั้นจะสะสมถ้อยคำของพระองค์ด้วยการตั้งใจอ่านพระคำของพระองค์ทุกๆวัน ด้วยการใส่ใจที่จะเชื่อฟังคำสั่งของพระองค์ให้พระคำของพระองค์ที่ลูกๆได้สะสมนั้นจะนำให้เราทุกคนเดินในทางของพระองค์และรักพระองค์มากขึ้นทุกๆวัน เป็นลูกที่ดีของพระองค์ตลอดไป ลูกจึงขออธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน